สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ M Thai Movie ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ เอ็ม เจ กล้วยหอมค่ะ รายการของเรานะคะ เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกในทุกสาขาอาชีพของวงการภาพยนตร์ไทยของเราค่ะ และเขาบอกนะคะว่าในภาพยนตร์หนึ่งหนึ่งเรื่องนี้นะคะ มันก็จะมีขั้นตอนการทำงานหลากหลายอย่างมากเลย ตั้งแต่การเตรียมงานในช่วงที่ขั้นถึงการถ่ายทำนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่ถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่สำคัญเวลาที่เราถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็จะต้องมีการที่จะเอาภาพต่างๆ เหล่านั้นนะคะมาเรียงลำดับ หรือว่าเรียกว่าเป็นการตัดต่อนั่นเองละค่ะ แล้ววันนี้นะคะพูดถึงเรื่องของการตัดต่อก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักคนคนหนึ่งค่ะ ที่จะมาเล่าถึงเรื่องราวการตัดต่อในภาพยนตร์นะคะ ว่ามันเป็นยังไงมันยากง่ายแค่ไหน หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นค่ะ ซึ่งวันนี้จะให้ไปพบกับเขาเลยค่ะ กับพี่สุนิตอัศวินิตกุลค่ะ
เศร้าหมอง ยุพดีอาสะใภ้ของเธอ รักยุพดี ให้เท่ากับที่รักอานะ
ผมพูดจริงนะป๋าถ้าแค่ป๋ายอมให้ผมออกไป ผมสามารถสืบหาไอ้ฆาตกรกระเป๋าแดงนี้ได้
มันก็เหมือนนักโทษคนอื่นๆนะทำไงก็ได้ให้ออกไปจากที่นี่
ถ้าคุณคือคนที่ฆาตกรพยายามส่งสัญญาณถึงเนี่ยคุณก็คือผู้ถอดรหัส ความทรงจำของคุณเนี่ยจะเป็นกุญแจที่ทำให้เราไขไปถึงตัวฆาตกร
ผมชื่อโรมฤทธิไกร ผมถูกหักหลัง ผมจะกวาดล้างพวกมันให้หมดไปจากโลกนี้
และตอนนี้นะคะก็อยู่กับผู้ที่ตัดต่อภาพยนตร์กันแล้วนะคะกับพี่สุนิตนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพี่สุนิตถามเลยดีกว่าว่าการที่เรามาทำอาชีพในการตัดต่อหรือว่าเรียงลำดับภาพต่างๆเนี่ยนะคะมันมันน่าสนใจมันยากง่ายแค่ไหนคะมันสำคัญแค่ไหน
จะบอกว่ายากก็ไม่ยากแต่จะง่ายมันก็ไม่ง่ายครับ
อืม หรอแล้วเป็นยังไงมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนเพราะแบบโอเคภาพที่ถ่ายมาเราถ่ายมาแบบนี้และการจะมาเรียงภาพให้มันดู smooth ให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นยังไงคะ
มัน มันค่อนข้างจำเป็นอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราตัดเร็วไปเนี่ย มันก็อาจจะดู
อารมณ์มันจะขัดไป
ใช่อย่างสมมุติหนังรักเนี่ยจะไปตัดแบบเป็น
อ่า
dubstep เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้
จะแบบคัดชนคัดชนคัดอย่างนี้
อ่าอ่าแต่ถ้าเกิดเป็น
อ๋อ
หนังหนังบู๊จะมาแบบมันเนื่อยๆอยู่นี่ก็มันก็แล้วแต่ว่าผู้กำกับเขาอยากได้ mood and tone ประมาณไหนครับเราก็จะเป็น เป็นคนจัดการให้เขาอีกที
อืมงั้นถามถึงการทำงานเลยดีกว่า การที่จะมาเป็นคนตัดต่อได้แบบนี้แบบว่าเก่งๆอย่างนี้เนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างเอาถึงงานแรกของพี่สุนิตเลย
คือถ้าแต่ก่อนที่จะมาตัดภาพยนตร์เนี่ยครับตัดรายการโทรทัศน์มาก่อนครับแล้วก็
อ๋อ
ฝึกฝนจนได้มาทำภาพยนตร์ครับเรื่องแรกทำโอเนกาทีฟครับ
โอเนกาทีฟเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้มันมันเล่าถึงเรื่องราวยังไงบ้างคะ
จะเรื่องเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนห้าคนครับ ในที่เรียนที่ในมัณฑนศิลป์ศิลปากร
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องความผูกพันระหว่างเพื่อนนะครับ
หนึ่งสอง เนี่ยเหรอเพื่อนกูโอ นี่ไงเราผลักนายละ เอาสินายทำอะไรทำเราเลย เอาเลย
มึงรักเขามึงบอกเขายัง ยังวะ เสือกจูบเขาไปทีนึงด้วย
ลืมว่าเพื่อนมันลืมเพื่อน ลืมว่าเพื่อนมันทรยศไงล่ะคุณ
แล้วเวลาที่เราตัดต่อไปเราต้องมีความรู้สึกไหมว่าเฮ้ยเราต้องเด็กตามหรือว่าต้องยังไงต้องอารมณ์ร่วมแบบไหนบ้างเพราะว่าอ่ะอย่างผู้กำ
ก็ ก็ควรจะมี
ใช่ควรจะมีอืม
สักนิดหนึ่งแต่แต่ยังแต่ส่วนใหญ่ตอนเราทำงานเนะครับเราจะมีผู้กำกับคอยนั่งบีฟเราอยู่ด้วยอยู่แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเขาก็จะคอยบีฟเราอยู่แต่เราก็สามารถนำเสนอไอเดียได้
อ่าฮะ
แล้วเมียเองก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกแทนเองด้วย
ป่าใช้พี่ไทยไปทำงานอะไรอะป่าเลิกยุ่งกับพี่ไทยสักทีได้ไหม
อาถามย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าก่อนจะมาเป็นผู้ตัดต่อในภาพยนตร์ทำโทรทัศน์มาก่อนสองอันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
โทรทัศน์จะไม่ไม่ค่อยมีคนมาควบคุมเท่าไหร่ครับเราจะ
อ๋อชอบความเป็นอิสระอะไรอย่างนี้
ครับก็แล้วก็โทรทัศน์จะเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์หรือวันต่อวันครับแต่ถ้าเป็นภาพยนตร์เนี่ย
อืม
คือมันจะแค่สองชั่วโมงแต่จะใช้เวลาแบบ หลายเดือนก็คือจะค่อนข้างละเอียดมากกว่า
อืมก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโทรทัศน์ก็อ่ะเล่าเรื่องไปภาพไม่ต้องมีอะไรมากอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องของการตัดต่อถ้าสมมติว่ามีคนสนใจอยากจะเริ่มที่จะฝึกฝนมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
หาข้อมูลความรู้ใน Google YouTube ครับตั้งแต่จะใช้โปรแกรมอะไรดีเหมาะกับงาน ลักษณะแบบไหนแล้วก็จนมาถึงตอน ตอนที่ทำแล้วเนี่ยครับใน Google ใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวนี้มีสอนหมดแล้วครับทั้งเวอร์ชันภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะจะมีอะไรที่แนะนำแบบเป็นพิเศษไหมแบบว่าเอ้ย ถ้าอยากจะเป็นมือใหม่ต้องทำยังไงก่อนเอาโปรแกรมยังไงก่อนหรืออะไรอย่างนี้ไหม
หลักๆคือต้องมีความพยายามครับ
ค่ะก็ต้องฝึกแล้วก็รักในสิ่งที่อยากจะทำ
ใช่ครับ
อ่า งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะก็พูดคุยกันมาพอสมควรอย่างสุดท้ายเลยดีกว่าฝากถึงคนที่รักที่จะทำหนังหน่อยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ต้องเป็นคนตัดต่อก็ได้ ฝากเลยว่าภาพยนตร์ไทยของเราเนี่ยคือแบบว่า มันสำคัญยังไงแล้วทุกแต่ละอาชีพแต่ละขั้นตอนในการทำมันมันยากง่ายแค่ไหนแบบฝากเลยดีกว่า
อ๋อก็สมมุติถ้าใครอยากเป็นอะไรครับก็อยากให้มุ่งมั่นไปทางนั้นเลยครับแล้วก็พยายามให้ถึงที่สุดครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับส่วนเรื่องของหนังไทยเนี่ยคือตอนนี้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในบ้านเราก็จะอยู่ขึ้นขึ้นลงลงมาหลายปีแล้วครับก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านช่วยกันอุดหนุนหนังไทยด้วยครับจะได้มีภาพยนตร์ไทยดีๆออกมาเรื่อยๆ
อ่า ค่ะ ค่ะก็เป็นหนึ่งคนในนั้นนะคะที่ชอบดูหนังไทยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่สุนิตมากๆเลยที่มาให้โอกาสนะคะก็ได้ร่วมพูดคุยแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าการที่จะเป็นผู้ที่ตัดต่อภาพยนตร์หรือว่าเรียบเรียงหนังเรื่องนึงขึ้นมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรารักที่จะทำนะคะงั้นก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่สุนิตมากเลยขอบคุณค่
ครับ
และนี่คือเรื่องราวชีวิตของผู้ลำดับภาพนะคะในภาพยนตร์หรือว่าเรียกว่าเป็นการตัดต่อนั่นเองค่ะของพี่สุนิตอัศวินิกุลนั่นเองนะคะซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าการที่จะต้องมาทำภาพยนตร์เรื่องนึงนะคะถ้าขาดคนลำดับภาพไปบางทีเรื่องราวในเรื่องอาจจะไม่ครบสมบูรณ์แบบทุกวันนี้ก็ได้ค่ะก็ครั้งหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะกล้วยจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับใครนะคะอยู่ในอาชีพไหนในวงการภาพยนตร์ต้องคอยติดตามกันค่ะกับรายการ M Thai Movie ค่ะวันนี้ เอ็ม เจ กล้วยหอมต้องขอตัวลาไปแล้วขอไปดูหนังดีกว่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ